ข้อต่อไปนะคะ เอ่อไหนอะอ๋ออยากถามว่าพี่มี่ ไม่ใช่ <laughs> อยากถามพี่มี่ว่าสัตว์สิ่งของหรืออะไรที่ชอบเป็นพิเศษ ถ้าสัตว์ชอบ หมาที่บ้านจะมี ตอนนี้มียอร์กเชียร์สองตัว แล้วก็มีมอลทีส สามตัว แล้วก็มีชิวาว่าสองตัวค่ะ แต่ว่าจะแบ่งแบ่งกันเลี้ยงกับพี่สาวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนสิ่งของ สิ่งของเลือกเป็นเครื่องประดับแล้วกันนะ ที่เป็นแหวน เพราะว่าเป็นคนชอบใส่แหวน อืม ต่อไป อันนี้ ออกแนวปรึกษาเรื่องความรัก อยากถามพี่มี่ว่าถ้าอยู่ดีๆมีเพื่อนสนิทมาบอกว่ารักเราอยากเป็นแฟนกับเรา แต่เราไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น พี่มี่จะบอกเพื่อนว่าไงคะ อย่างแรกเลย ก็ก็คงถามความรู้สึกตัวเองก่อน แต่ถ้าเกิดเราชัดเจนแล้วว่าเราไม่ได้คิดอะไร แล้วก็คงบอกเขาตรงๆ แต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกวิธีการบอก แล้วก็ต้องคิดว่า คือถ้าเป็นเพื่อนสนิทเราก็ต้องรู้วิธีคุยกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ ว่าแบบ วิธีบอกแบบซอฟต์ๆไม่ใช่แบบปฏิเสธแบบหักมุมไปเลยอย่างนี้ก็อาจจะเสียเพื่อนไปก็ได้ ยังไม่จบ ถ้าเกิดว่าคนนั้นไม่พอใจขู่ว่าถ้าไม่ยอมรัก อย่าหวังเลยว่าจะมีความสุข ถ้าเป็นพี่นะคะ เป็นเพื่อนสนิทกันมาขนาดนี้ แต่เขารักเรา แต่ว่าเขาไม่เคารพในการตัดสินใจของเรา พี่เลิก ถ้าเกิดจะมาถึงขั้นแบบขู่ว่าถ้าไม่ยอมรักจะทำให้เราแบบไม่มีความสุขเงี้ย น่าจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่น่าคบแล้วอะเออ ก็แต่ก็ก็ลองลองคุยกันก่อนดีกว่า เพราะว่า ปัญหาทุกอย่างอะมันมันต้องมันต้องเริ่มจากการคุยกันก่อนในสู้ๆนะคะ เอ่อแล้วก็ต่อไปคำถาม ถ้ามีเวลาอยู่บนโลกใบนี้เพียงวันเดียว พี่จะทำอะไร แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้เคยเคยไปถามคนอื่นละ แล้วตัวเองก็มีคำตอบแล้วด้วยว่าจะสร้างหนี้ให้หมดแบบ อยากซื้ออะไรอยากทำอะไรจะไปกู้ยืมมาทุกที่ จำแบบทุกอย่างที่สร้างหนี้ได้แล้วเราไม่ต้องชดใช้อะวันวันนั้นจะเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นวันที่เราได้ทุกสิ่ง ต่อไป สมมุติว่าชาว เอส เอ็ม เอฟ จี จัดงาน meeting นางแบบสุดโกะ พี่พี่จะอยากทำกิจกรรมอะไร ก็ ก็คงนั่งคุยทำความรู้จักกับหลายๆคนที่ที่เรายังไม่เคยเจอกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีไปร้องเพลงคาราโอเกะอะไรอย่างนี้ แล้วก็จริงๆไม่ใช่พี่คนเดียวนะต้องถามแบบน้องๆทุกคนว่าแบบอยากทำอะไรกันบ้าง เราก็ไปทำกันก็น่าจะโอเค ต่อไปถ้ามีพรหนึ่งข้อ อยากจะขออะไร จะปีใหม่ อ๋อไม่ใช่จะปีใหม่หรอ <laughs> ถ้ามีพรอะไรอยากจะขอ เอ่ พอหนึ่งข้ออยากจะ ขอ ให้ อยากจะขอให้สิ่งที่เราอยากจะขอเป็นจริง <laughs> เก็ตปะ คือ อยากจะขออะไรไม่รู้แต่ว่าไม่ว่าเราจะขออะไรขอให้มันเป็นจริง แล้วก็อ๋อพี่เคยอยู่ดาราสมุทรศรีราชาใช่ไหมใช่ค่ะพี่เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชาตอนช่วง เคยไปเรียนสองช่วงช่วงแรกคือประถมประมาณเรียนถึงปสามแล้วพี่ก็ไปอยู่อังกฤษแล้วพี่ก็กลับมาเรียนตอนมหนึ่งแล้วก็ออกมสาม แล้วก็มาต่อที่โรงเรียนศรีอยุธยาที่กรุงเทพ ต่อไป จะมีโอกาสเห็นพี่เล่นบูเต็มตัวไหม อืมอันนี้คิดหนักเพราะว่าต้องดูสังขารร่างกายตัวเองก่อนว่าตัวเองไหวไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นบู บูเต็มตัวบูได้แต่ว่าเป็นคนที่กลัวเสียงเอฟเฟกต์ ก็ ถ้าบูแต่ขอไม่เอาเอฟเฟกต์ดีกว่าก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นนะคะ สุดท้าย เวลาคบกับใครสักคนนานแค่ไหนพี่ถึงจะเรียกว่าแฟน เอ่อ อันนี้ มันแล้วแต่คน แต่ละคนเวลาเราคุยกับใครเราอาจจะแบบแต่ละคนจะมีเวลาระยะเวลาไม่เท่ากัน ฉะนั้นคงบอกไม่ได้ว่านานแค่ไหนเราต้องคุยแล้วก็ คุยทั้งสองคนแล้วก็ถามตัวเองด้วยว่าโอเคไหม คุยแล้วมันคลิกกันหรือยังหรือว่าเรา happy กับกับสิ่งที่เป็นอยู่กับคนคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรา happy แล้วเราก็ คือถ้ามัน happy อยู่แล้วอ่ะมันก็ปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรีบหรือ เร่งรัด จริงๆคำว่าแฟนมันมันไม่ได้สำคัญว่าเราเรียกกันว่าแฟนเราสำคัญตรงที่ว่า ความรู้สึกของคนสองคนเป็นยังไงมากกว่า ค่ะก็ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปมีโอกาสก็ถามเข้ามาอีกแล้วเดี๋ยวมี่ก็จะตอบอีกค่ะ
ขอบคุณค่ะ